ปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกห้าที ปรบให้ดีกว่าเดิม หัวเราะห้าครั้ง หัวเราะให้ดังกว่านี้ หัวเราะใหม่อีกห้าที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม อยากไปโลตัส อยากไปบิ๊กซี อยากไป จะไป โอเค อ่ะ ยกมือขึ้นมาสองข้างกำไว้ดีๆ หันเข้าหาตัวเอง หันเข้าหาตัวเอง หัน หันเข้าหาตัวเอง นับเลขแบบจินตคณิต หันนิ้วเข้ามาหาตัวเองสองข้าง เลขหนึ่งนับยังไง หนึ่ง สี่ ห้าอ่ะหยุด หยุดห้าก่อนห้ายังไงคะห้า อ่ะห้าอ่ะใครยังไม่ได้ห้าถ้วยผิดห้ายังไง ห้ายังไง อ่ะห้า อันนี้ผิดฝั่งนี้ค่ะ ห้า ห้า ห้าฝั่งนี้ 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 ห้าอันเดียว ห้า ต่อไป หก
เจ็ดแปดเก้า
สิบ อ่ะ หยุดสิบยังไง ผิด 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 หนึ่งต้องฝั่งไหน หนึ่งต้องฝั่งนี้
ฝั่งนี้
อ่ะสิบ ไหนไหนใครยังไม่ได้สิบถ้วยผิด ถ้วยผิด สิบ สิบค่ะ ใครยังไม่ได้สิบ
ว่านี่ได้
น่ะสิบยังไงอหลีสิบแบบจินตคณิต
นี่
เออ โอเคสิบ สิบนะ เอาใหม่นับหนึ่งถึงสิบใหม่ค่ะหนึ่งสองสาม ห้าอายุดห้าห้าห้าใครไม่ได้ห้า ห้าอ่ะห้า หก สิบ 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 สิบค่ะสิบ สิบ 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 อ่ะ ต่อไป ฟังคุณครู เราจะนับแบบจินตคณิต ถ้านักเรียนนับ สมมติว่าครูบอกว่าสองบวกสองนักเรียนก็นับสองบวกอีกสองแบบนี้เข้าใจไหม อ่ะ ถ้าครูบอกว่าห้า เออห้าเออบ่เอาบ่เอาห้าเตื้อสาม บวกหนึ่งก็แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ตอบครูว่าได้เท่าไหร่อ่ะเตรียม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 เซตศูนย์เตรียมศูนย์ หนึ่ง บวกสอง หนึ่งบวกสอง ตอบ ตอบ เก่งมากค่ะเอาใหม่เอาศูนย์ใหม่ สองบวกหนึ่ง สามอ่ะ ศูนย์ใหม่ศูนย์ใหม่ ห้า บวกสอง ห้า บวกสองได้ ฮะ อ่ะเจ็ดตอบเท่าไหร่คะ และนิ้วใครยังไม่ถูกห้าบวกสองต้องได้แบบนี้เจ็ดใครยังไม่ถูกคะ
หนึ่งบาท หนึ่งบาทหนึ่งโอ้อันนี้ได้
แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ใครยังไม่ถูกนิ้วใครยังไม่ถูก อ่ะ อ่ะศูนย์ใหม่ศูนย์ใหม่ ศูนย์ใหม่ ศูนย์ใหม่ค่ะสาม บวกหนึ่งได้เท่าไหร่ ใครไม่ได้สี่ใครไม่ได้สี่ อ่ะเอาลง ศูนย์ใหม่เซตศูนย์ใหม่ อ่ะหนึ่ง บวกอีกสี่เป็นเท่าไหร่ ห้ายังไงห้ายังไง โอเค ใครได้ห้าแบบครูกุ้งบ้าง ใครได้ห้าแบบครูบ้างคะ เออจำง่ายๆเลขห้าแบบจินตคณิตคือ นิ้วโป้งเยี่ยม เข้าใจไหมคือเยี่ยมอันอ่ะ อ่ะเซตศูนย์ใหม่เซตศูนย์ใหม่ เอาศูนย์ใหม่ อ่ะเจ็ด เจ็ดบวกอีกหนึ่ง เออแปดบางคนแปดแปดแปดแล้วก็ไม่ทำมือไม่นับแบบจินตคณิตเลยบางคนแปดอย่างเดียวแล้วก็ไม่ทำ นะคะ อ่ะเซตศูนย์ใหม่ อาซาเซตศูนย์ใหม่
แต่ต้องอีกแล้ว
หือ
พูดพูด ตัดปีกแล้วแล้วใครตบมือคนนั้นออกมาเต้นค่ะ
อ่ะเอาใหม่ อ่ะนับหนึ่ง นับสอง นับสามใครพูดใครพูดเยอะจะให้มาพูดแทนคุณครู นับสี่ อ่ะเซตศูนย์ เซตศูนย์ สี่ บวกอีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ ใครไม่ได้ห้าใครไม่ได้ห้า อ่ะเซตศูนย์ใหม่ นั่งลงนั่งลง ปรบมือห้าครั้ง เออ เอาใหม่นะศูนย์ใหม่นะ สอง บวกอีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ อ่ะศูนย์ใหม่ ถ้าไม่ตั้งใจเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเวลาทำกิจกรรมนักเรียนต้อง ต้องยังไงคะ
ตั้งใจ
ต้องตั้งใจเอาใหม่เอาใหม่อาเซตศูนย์ใหม่นั่งตัวตรงใครไม่นั่งตัวตรงคุณครูจะให้มาสอนแทนคุณครู นั่งตัวตรง อ่ะ ห้า
ห้า บวกสิบได้สิบ
ห้า บวกอีกเท่าไหร่ดีนะ
สองสอง
ห้าบวกอีกสองเป็นเท่าไหร่ เจ็ดใครไม่เอาเจ็ดแบบจินตคณิตขึ้นมาใครไม่เอานิ้วขึ้นแบบจินตคณิต เจ็ด นั่งลง
เอา
นักเรียนเข้าใจนิ้วหรือยังคะแบบจินตคณิตอ่ะถ้าเข้าใจทบทวนอีกรอบหนึ่งนับหนึ่งถึง สิบจินตคณิตใหม่อีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม สิบ สิบยังไงสิบ สิบสิบต้องฝั่งนี้ลูกสิบ ใครไม่สิบ สิบยังไงถ้วย เออสิบ นะคะ วันนี้การบ้านคุณครูให้ไปทำใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไปนับดีๆนะคะจินตคณิต
หกสิบได้ไหมหกสิบ
หกสิบยังไงอาหลีบอกว่าหกสิบยังไง
อ่ะเดี๋ยวนะให้ดู
หกสิบยังไงคะนุ่นเวลา
ห้า
เจ็ด แปดเก้า สิบอ่ะหกสิบยังไง
สองสามสี่ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
สองยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
สามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปด
ได้แบบนี้
สามสิบเก้าสี่สิบ
สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่ หนึ่งร้อยเป็นยังไงเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า
ห้าสิบห้าสิบยังไงห้าสิบยังไง ไม่ใช่ห้าสิบยังไง เออ ห้าสามห้าสี่ห้าสิบห้ายังไงนพลาห้าสิบห้าเออ ห้าสิบหกห้าเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบเนี่ยอาหลีดูหกสิบคือแบบนี้เข้าใจไหมครับ ดูหันหน้าไปดู เข้าใจไหมโอเคไหม โอเค วันนี้การบ้านจินตคณิตมีกี่หน้า มีหนึ่งหน้าเว้นแต่คนที่ไม่มาเมื่อวานใช่ไหมคะ ได้ไปสองหน้านะ เพราะฉะนั้นไปทำการบ้านจินตคณิตด้วยนะคะ